โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ร่วมฉลองสมณศักดิ์ พระอาจารย์ฟุ้ง วัดกม.10 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ ได้มอบหมายให้นาวาเอก พัลลภ สุภากร รองผู้อำนวยการโรงพยาบาล ฝ่ายสนับสนุน เป็นผู้แทนเข้าร่วมพิธีฉลองสมณศักดิ์ พระครูสัญญาบัตรพัดยศ พระครูพิศิษฎ์วิทยาคม เทียบเท่าผู้ช่วยเจ้าอาวาส พระอารามหลวงชั้นพิเศษ เจ้าอาวาสวัดราชสามัคคี วัดสัตหีบ กม.10 ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งพระครูพิศิษฎ์วิทยาคม ว. หรือญาติโยมจะคุ้นเคยในนาม พระอาจารย์ฟุ้ง ท่านได้มีเมตตาสนับสนุนโรงพยาบาลมาโดยตลอดค่ะ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้จึงเป็นการสมควรที่จะแสดงความยินดีและถวายสักการะเพื่อตอบแทนคุณท่าน News24 สถานีประชาชน นิราช ทิพย์ศรี นันทพล ทิพย์ศรี ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน